สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน 4289 Channel ค่ะ มื้อนี้สิพาไปตามเลขของพ่อกร ระยองค่ะ เพิ่นบอกว่ามี ตัวเลขที่ให้แล้วค่ะสำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ พามาเบิง แม่น้ำลำธารค่ะ ป่าเขียวๆเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ฝนตกค่ะ ระดับน้ำก็จะเพิ่มสูงขึ้นจักหน่อยค่ะ อากาศเย็นๆค่ะยามแลงๆค่ะ ไปเบิงไปฟังตัวเลขของพ่อกร ระยองนำกันค่ะ ปิดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่มีสอง
สวัสดีค่ะพ่อกร
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ 4289 Channel ค่ะพ่อกร
อ่าครับผมสวัสดีครับผม
มา <laughs> สวัสดีค่ะ มาตามตัวเลขให้กับ FC ค่ะพ่อกร
อ่าครับได้ครับได้
ค่ะพ่อกรเตรียมไว้หรือยังเนาะตัวเลขวันนี้
อ่าพอดีพอดีเตรียมไว้แล้วฮะเลขงวดนี้ก็
ได้ยังคะ ค่ะ
เออสวยสวย สวย
สวยนะคะพ่อกร
พร้อมแล้วครับพร้อมอ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ค่ะค่ะ
ก็
พ่อกรสบายดีไหมคะพ่อกร
ก็พอดี ก็ จากการป่วยติดเป็นโควิดโดนกันทั้งบ้านเลยก็
ค่ะ อ๋อ
เมื่อสองวันที่ผ่านมานั่นแหละคือเป็นโควิดด้วยแล้วก็
ค่ะ
ลูกหลานป่วยด้วยอะไรด้วยก็เลยรู้สึกว่าขาดไปสองงวดสองงวดนั่นแหละแล้วก็พอดีผ่านวันเดือนปีเกิดของพ่อกรแล้วก็เลยเริ่มต้นคิดตัวเลขขึ้นมาใหม่เมื่อวันสองวันเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะพ่อกรแต่พ่อกรหายดีแล้วใช่ไหมคะพ่อกร
ก็ดีแล้วฮะดีแล้วฮะหลังโควิดนี่
ค่ะ
หลังโควิดนี่มันจะมีอาการแตกต่างกันไปนะก็ขอเล่าให้บรรดา FC ทุกคนทุกท่าน
ได้เลยค่ะ
ก็พยายามดูแลตัวเองกันให้สำคัญเพราะว่าอย่างพ่อกรเนี่ยอาการคือเหนื่อยง่าย
ค่ะ อ๋อค่ะ
หลังโควิด นั่งแล้วก็ ลูกสาวกับภรรยารู้สึกว่าลูกชายไอ ไอมากๆแล้วก็ตอนนี้เขาไปอยู่นะมันก็จะปรับตัว
อ๋อ
ระยะระยะก็แต่อย่าไปวิตกมันคืออาการหลังโควิด ทุกคนก็ต้องมีอาการแตกต่างกันไปนี่ก็เล่าสู่กันฟัง
ค่ะพ่อกรค่ะ
นะ ก็พยายาม ทานอาหารให้ครบหมู่แล้วก็พยายามอย่าไปเครียดนะ ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นไปเอง
ค่ะพ่อค่ะพ่อกรหายแล้วใช่ไหมคะพ่อกร
นะ ครับหายแล้วครับทีนี้ก็เข้าเรื่องตัวเลขเลยงวดนี้
ค่ะพ่อกร ค่ะ
เอาตัวเลขเด่นบนนะ
ค่ะ
เลข5กับเลข2แล้วกัน
5กับ2เป็นตัวเด่นนะคะพ่อกร
นะ เป็นตัวเด่นหรือเป็นตัววิ่งนั่นแหละ โอเคประมาณนี้เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็บนให้จับชุดคือ25 27 29
25 27 29นะคะ
แล้วก็05 07 09
05 07แล้วก็09นะคะ
บนมีเท่านี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้จะเป็นล่าง
ล่างค่ะพ่อกร
ล่างของพ่อกรงวดนี้ให้น้ำหนักมาที่5 กับ 1ครับตัววิ่งเลย
ค่ะ5กับ1ค่ะ
ตัววิ่งเลย2ตัวต้องมาตัวหนึ่งอย่าง
ค่ะค่ะพ่อกร
แน่นอน เริ่มต้นที่50
50
51
51ค่ะ
53
53ค่ะ
แล้วก็58
58ค่ะ
ถ้าจะเป็นก็15มันมีอยู่แล้วแล้วก็13 10 18
13 10แล้วก็18นะคะ
ก็มีเท่านี้ครับแล้วก็ถ้าใครไม่แน่ใจก็อาจจะกลับตัวกันกันไว้บ้างนะฮะ
ค่ะค่ะ
กลับตัวกันกันไว้บ้างนะแต่ก็ตัววิ่งนี่ ก็น่าจะดีอยู่นะน่าจะดี
ค่ะ ค่ะ ไปกลับด้วยนะคะรู้สึก5จะชนกันทั้งบนทั้งล่างนะคะพ่อกร
ไปครับเลยครับ ครับรู้สึกว่า5เนี่ยทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
5เนี่ยตัวเด่นเลยทั้งบนทั้งล่างแต่น้ำหนักเนี่ยของพ่อกรเนี่ย ชอบ5มากกว่า
5มาแน่ๆ
ชอบล่างมากกว่า ชอบ 5 แล้วก็
<laughs> ค่ะพ่อกรค่ะ
เน้นล่าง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 ตัวนี้
ค่ะ
ก็หลังจากผ่านเดือนเกิดแล้วก็ รู้สึกว่าอาจจะมีโชคมีลาภแล้วก็ขอฝากให้ FC ไปพิจารณากันนำไป
ค่ะ
นะเรียกว่านำไปใช้เพื่อ เขาเรียกว่าพิจารณาก่อนนำไปใช้
ค่ะ
แล้วก็ได้ตัวเลขที่ไหนดีมาก็นำมาประกอบกันก็ได้
โอ้ได้แน่ๆค่ะพ่อกรงวดนี้
อย่างสมมติว่า FC ท่านใดชอบตัวอื่นแล้วก็เอา5ไปจับได้ด้วยนะ
อ๋อค่ะค่ะพ่อกร
ทั้งบนทั้งล่างมีสิทธิ์นะก็ขอให้
ค่ะ
FC ทุกคนทุกท่านที่ติดตาม 4289 Channel นะฮะก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนเลยนะจากก
ค่ะ ค่ะโอ้
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไปไหนมาไหนก็แมสใส่ไว้ดีที่สุด
ค่ะ
พยายามอย่าไปสัมผัสใครแล้วกลับมาก็ล้างมือล้างไม้ให้สะอาดเพราะว่า
ค่ะพ่อกร
พอเป็นแล้วทุกคนในบ้านต้องเป็นหมดเลย
ใช่ใช่ <chuckles>
มันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้
หลีกเลี่ยงยากค่ะพ่อกร
เพราะไอ้ก่อนที่เราจะเป็นใช่เพราะก่อนที่เราจะเป็นเนี่ยเราไปรับเชื้อจากไหนมาเนี่ยตอนยังไม่ออกอาการเนี่ยเราก็สัมผัสคนในบ้านอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะพ่อกร
ทีนี้พอเราออกอาการปุ๊บคนในบ้านก็ให้กักตัวมาไม่ต้องไปกักหรอกติดกันหมดพอก่อนโดนมาทั้งครอบครัวเลย
ค่ะค่ะ
ก็ขอฝากให้ โชคดีแล้วก็แอดด้วยนะ
ค่ะ
ทุกคนในครอบครัว ทุกคนทุกคนก็ขอให้แคล้วคลาดและปลอดภัย แล้วก็อย่าให้เป็นนะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน แล้วก็โชคดีกันทุกคนจากพ่อกรครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อกร
ครับ
เมตตาตัวเลขให้มา ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมาก ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อกร
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับพ่อกร ระยองค่ะ เพิ่นเมตตาให้มาแล้วเด้อ ทั้งบนทั้งล่างค่ะ กลับด้วยนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ ขอให้เล่นอย่างมีสติเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นการันตีมาแล้วค่ะ งวดนี้บ่น่าพลาดค่ะ ก่อนจากกันคลิปนี้ขอฝากแคลเซียมไว้นำค่ะ แคลเซียมและแมกนีเซียมนะคะ บรรเทาอาการปวดเมื่อย กระดูก ข้อต่อ เส้นเอ็นอักเสบ ปวดเมื่อย ปวดแข้งปวดขา เพิ่มมวลกระดูกค่ะ ช่วยในเรื่องของเหงือกและฟันให้แข็งแรงได้ค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก โรคเกาต์ มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกให้คิดฮอดแคลแม็กเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากไว้นำค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกหลาน 4289 นำค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพ่อแม่พี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆ ที่ลูกหลานสรรหามาฝากค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ